แม่ค้าลืมราคาเหรอคะ
อ่าแม่ค้าลืมราคาแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้นาคราชค่ะ
นักขลาดอ๋อกิวี่รู้
เจ็ดสิบบาทค่ะ สามกระถางร้อย
ร้อย สองกระถางสองร้อยลดราคาเหรอลูก Hello สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาซอยวัดพระเงินนะคะ มาเจอกับน้อง
กีวีค่ะ
น้องกีวีนะคะ วันนี้น้องกีวีจะแนะนำร้านของแม่แม่พรนะคะ ร้านต้นไม้นะคะเต้ยตุลนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตกันว่าต้นไม้มีอะไรบ้าง เห็นบอกไปว่าวันนี้เพิ่งลงต้นไม้เมื่อเช้าแล้วก็หมดไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหลือเท่าที่มีเนาะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่าวันนี้เหลือต้นไม้อะไรบ้างราคาเท่าไหร่ค่ะ
อ่า
พวงคามค่ะ
ราคาร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ค่ะร้อยห้า ร้อยยี่สิบค่ะ
พวงคามร้อยยี่สิบค่ะ อันนี้ใช่ไหม
ราคาเอางี้ร้อยห้า
ค่ะ
ทุกต้นไหม
สิบ ขายส่งร้อยยี่สิบ
ร้อยห้าสิบขายส่ง
ขายส่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
มาเลย
มะลิซ้อนเจ็ดสิบบาท
มาริซ้อนเจ็ดสิบบาทค่ะใช่ไหมใช่ไหมไม่มั่นใจแม่ค้าลืมราคาเหรอคะ
อืม กระถางสองร้อย อ่าแม่ค้าลืมราคาแล้วกุหลาบแล้วลูก
อ่ะกุหลาบเท่าไหร่คะ
กระถาง ต้นใหญ่ร้อยยี่สิบ
อ่ะต้นใหญ่ต้นนี้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท ต้นเล็ก
พูดไปร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
กับเจ็ดสิบบาท
อ่ะยูทูบเบอร์น้อย
ชี้ด้วยลูก
เจ็ดสิบบาท
อันนี้เจ็ดสิบบาท
อ่ะเจ็ดสิบบาทไหนพาไปทัวร์ข้างในสิมีต้นอะไรมั่งรู้จักไหมเนี่ยฮะอ่ะแก้วสารพัดนึกนี่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบต้นนี้อ่ะจำได้ร้อยยี่สิบนี่นี่นี่มีดอกด้วยอย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้เข็มหอมลูก
เข็มหอมเท่าไหร่จ๊ะแม่
ต้นละร้อย
อันนี้ต้นละร้อยนะจ๊ะเข็มหอมสวยมากเลยมีกลิ่นไหมแม่
อืม มีลูกดมๆเนี่ยหอมฟุ้งเลยนะ
เออหอมหอมจริงดมไปหมดเลยมีต้นอะไรแนะนำบ้างคะน้องกีวี่
อืม
อ่ะพาทัวร์หน่อยค่ะ
นะ
อ่ะเศรษฐีเงินหนา
ใครใครมีเงินแล้วร่ำแล้วรวยเอาไปปลูก
ปลูกแล้วร่ำแล้วแล้วรวย
อืมปลูกแล้วร่ำรวยแต่ถึงเงินหนาต้นละร้อยห้าสิบ
เศรษฐีเงินหนาต้นเท่าไหร่คะ ต้นละร้อยห้าสิบ
ขายส่งร้อยสี่สิบ
ขายส่งร้อยสี่สิบนะคะส่งต้องกี่ต้นขึ้นไปจ้ะแม่
ห้าต้นขึ้นไปจ้ะ
อ๋อห้าต้นขึ้นไปนะจ๊ะ
อืม
ห้าต้นขึ้นไปก็คือจะเป็นราคา
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ่า อันนี้นาคราชค่ะ
นักขลาดอ๋อกิวี่รู้
<laughs>
ต้นละห้าสิบบาท
กระถางละห้าสิบบาท
กระถางละห้าสิบบาทจ้าอ่าป้าย
ตอนนี้นะนี่ อะไรนะเสน่ห์จันนาค
อันนี้เสน่ห์จันนาคจ้า
กระถางละสามร้อยเขาบอก
อันนี้สามร้อย
เป็นไม้มงคล
แม่เพิ่งลงของเมื่อเช้าหมดแล้ว
อันนี้สนหอมลูกหลิวทองสนหลิวทอง
สนหอมหลิวทอง
อืมต้นเล็กนี่
สีมันไม่เหมือนสนหอมที่ที่ที่เอาไปเนาะครั้งที่แล้วเนาะ
อันนี้สนหอมหลิวทองนี่นี่ไงถ้าถ้าขนาดเนี้ยต้นละยี่สิบบาทอันนู้นเจ็ดแปดสิบ
ท่านี้ยี่สิบบาท
อันนู้นแปดสิบไซส์นี้
อันนู้นแปดสิบ
สี่ร้อย
ไซส์นี้สี่ร้อยเอ้ยไอ้นี่ไงที่มันเป็นพุ่มๆสี่ร้อย
เนี่ยไซส์ที่ทำบอนไซได้แล้วเนี่ยเนี่ย อ่า
อืม
แล้วก็นี่สนแผงอันนี้สนร้อยยอดกระถางละห้าร้อย
สนอะไรนะแม่ สน
อันนี้สนแซมทอง
สนแซมทอง
ใช่ลูก
อืม เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยจ้า
อันนั้นสนร้อยยอดห้าร้อย
สนร้อยยอดห้าร้อย
อืม
อันนี้ช้อนเงิน
นี่มหาเฮง
มหาเฮงค่ะ
มหาเฮงลูกมหาเฮงนะไม่ใช่ช้อนเงินช้อนทองนะมหาเฮง
มหาเฮง มหาเฮง มันเหมือนอ๋อ ที่ที่แม่บอกว่ามันตุ่มมันจะแหลมๆใช่ไหม
ตูดมันจะแหลมนี่ไง อืมจะเอาไปสักต้นไหมล่ะเอาไปไว้ที่บ้านมหาเฮง หงฟู่
หงฟู่
อ่า รู้ด้วยกีวีรู้
หงฟู่
อ่ะ หงฟู่เท่าไหร่คะ
ต้นละเก้าสิบบาทลูก
แปด
ต้นละเก้าสิบบาท
สิบบาท
ไม้มงคลนะเนี่ยแต่เขาเรียกอีกเรียกหนึ่งมั่งมีสีสุข
หงฟู่
มีดอก
อ๋อครั้งที่แล้วไปถ่ายมามี
ต้นมั่งมีสีสุข แล้วก็นี่นีออน
นีออน
นีออนเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบบาท
อันนี้นีออนเจ็ดสิบบาท
รักเล็ก
ถ้าถ้า
ดูแลยังไงแม่นีออนอะ
ถ้าราคาส่งแดดชอบแดดถ้าราคาส่งก็
ชอบแดด
ก็แดด
หกสิบบาทตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ไม้พวกนี้ราคามันจะถูกขึ้นใช่
อันนี้รักแรกพบใช่ไหม
ค่ะ
ลูกหกสิบบาท
อันนี้หกสิบบาทนะคะ รักแรกพบหกสิบบาท
ตอนนี้ชอบใจ
มันจะเป็นสีแดงใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันยังเขียวอยู่
นู่นนู่นสีส้ม
เอาสีส้มเหรอ
สีชมพู สีเหลืองสีแดงไม่มีวันนี้ไม่มีมา
อ๋อ
มันมีหลายสีลูก อันนี้โกศลอันนี้ตะเพียนแดง
ตะเพียนแดง
อืมอันนี้ตะเพียนทอง
อันนี้ตะเพียนทอง
อันนี้สาวน้อยเชียงใหม่
สาวน้อยเชียงใหม่
แล้วก็อันนี้
ราคาเท่ากันไหมคะแม่
ราคาเท่ากันหกสิบบาทเหมือนกัน
หกสิบบาทเหมือนกัน
อันนี้สาริกาลิ้นทอง
นี่สาลิกาลิ้นทองครั้งที่แล้วเอาไปแล้วนี่
อืม
ต้นเบอเริ่ม
นั่นน่ะสวยงามมาก
เท่าไหร่จ๊ะแม่
หกสิบบาท
หกสิบบาท นี่สวนหอมไล่โยง
สนหอม
เท่าไหร่จ๊ะกีวี
อืม
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทจ้า
อันนี้บานบุรี
บ้าน
บานบุรีเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเช่นกัน
บาท
อืมก็
อันนี้อ่ะ
ยี่โถ
อันนี้อ่ะกีวี
ยี่โถ
ยี่โถเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเช่นกัน
ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้โมกด่างนะคะสวยงามจริงๆเลยเนี่ย
อืม
สิบบาท
อืมโมกด่างสิบบาท
สิบบาทเอง
โมกด่างสิบบาทอันนี้
หัวใจเศรษฐี
สิบบาทค่ะ
หัวใจเศรษฐี นี่เป็นด่างครึ่งหนึ่ง
นี่ขาวครึ่งต้นเลย
อ่า ขาวครึ่งต้น เท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาท
บาท
ต้นใหญ่อยู่นะ
ต้นใหญ่อยู่นู่น
อืม ถ้าต้นใหญ่ก็ห้าสิบ
ต้นใหญ่อยู่นู่นห้าสิบบาท
ห้าสิบ ใช่ เพราะครั้งที่เราเอาไปแล้ว ตอนนี้ฟูใหญ่มากเลย
อือฮึ พุทธิชยา
อ่ะกีวี่แนะนำเร็ว
สวยไหมดอกขาวเอานั่งพี่วี่นั่ง
พิทยา
คุณพิชยาเท่าไหร่คะ
อืม
ต้นละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท วิธีดูแลคะ ทำยังไงคะ ดูแลยังไงเอ่ย
อยู่แดด
ฮะ
อยู่แดดค่ะ
อยู่แดด ชอบแดดเนาะ
ค่ะ
อืม หอมไหม หอมไหม มันมีกลิ่นไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะมันไม่ค่อย
ไม่มีกลิ่นเนาะ
แต่สีมันสวยสีมันขาว
สีมันสวย สีมันขาว อ่า โอเค
แล้วก็ไม้รั้วก็มีนะเนี่ย เมตรหนึ่งเนี่ยราคาเจ็ดแปดสิบบาทเนี่ย
อันนี้อะไร ต้นอะไรแม่
อันนี้ไทรเกาหลี
อ๋อ ไทรเกาหลีเท่าไหร่นะ
ต้นละเจ็ดสิบบาทลูก
ไทรเกาหลีต้นละเจ็ดสิบบาท
เนี่ยเมตร
ร้านแม่พรนะจ๊ะ
เมตรสอง เมตรสองเซน
อืม เมตรสองเซน
เนี่ย
ครั้งที่แล้วไม่ได้บอกซอยนะว่าอยู่ซอยไหน
อืมซอยสาม
อ่ะ
ซอยสาม
ซอยสามค่ะ
อยู่ซอยสาม ซอยวัดพระเงินนะคะ ถ้าทุกคนจะมาหาน้องกีวี่นะคะ กับแม่พรนะคะ มาได้ที่ซอยสามนะคะ
เนี่ย เพชรตาแวว มา
เมื่อเช้าบอกอยู่ว่ามันมีต้นอะไรแบบน่ารักน่ารัก
ขาย นี่ไง นี่ไงเพชรตาแววนี่ไงหมดแล้วจะหมดแล้วแล้วก็มากาเล็ก
เพชรตาแววเท่าไหร่จ๊ะแม่
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
อือฮึ
ต้นนี้สิบห้าบาทนะคะ
ใช่มาการเร็ตก็สิบห้าบาทสองต้นยี่สิบห้าบาทถ้าเอาเยอะ
มาการเร็ตที่มันตายยากหน่อยใช่ปะ
ใช่ลูก
เออ ใช่มีมาการเร็ตนั่นแหละที่รอดอยู่
เด็กก็มีนะเด็กด่างนะเนี่ยกระถางละเจ็ดสิบสามกระถางสองร้อย
อ่ะ อันนี้กระถางละ
นี่ เจ็ดสิบบาทค่ะ สามกระถางร้อย
สามกระถางสองร้อย
สามกระถางสองร้อย สามกระถางสองร้อยลดราคาเหรอลูก
นี่
อืมอืม
ด่างก็มีลูกเนี่ยอันนี้แบ็คคอรินัน
แบล็คคอลินัน
อ่าเท่าไหร่จ๊ะ
ไหนแบ็คคอรินันต้นนั้นเดี๋ยวสองพันแล้วลูกลดได้อะไรได้อ่าเนี่ย
สองพัน อืม
โชคเก้าชั้นด่างถ้าใครสนใจก็โชคเก้าชั้นด่างอะไร
โชคเก้าชั้นด่าง ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะคะ
กระถางละสี่ร้อย
กระถางละสี่ร้อยจ้ะ
อือฮึ
อืม
นี่หลักทรัพย์สวยไหมไปไปหมดเลยก้านส่งก้านส่องที่หนูเห็นน่ะ
โอ้ยลงแป๊บเดียวเนาะ
ไหนอันนี้ใครจะเอาหนูจะเอาหาเฮงเฮงเฮง
อันนี้
เห็นไหมมหาเฮงอืม
มหาเฮง อันนี้
อันนี้พี่โดหูช้าง
ฟิโลหูช้าง ฟิโลหูช้างนี่เท่าไหร่คะแม่
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ อ่า โอเค อ่า จบคลิปนะคะ ร้านซอยวัดพระเงินมาหาน้องกีวีได้นะคะ ซอยสามนะคะ มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
โอ้มีกระต๊อบด้วย
มีค่ะ
ตอบแบบนี้นะคะ มาหาคุณแม่ได้เลย เข้ามา แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ซอยสาม
เลี้ยวซ้ายซอยสาม อืม นะคะ
ซอยแรกมันอยู่ตรงโน้นลูก
เขียนป้ายขายน้ำด้วยค่ะ
หนู
เอ่อ เขียนป้ายขายน้ำด้วย
ซอยแรกมันอยู่ตรงโน้น
ซอยแรกอยู่นู้น อันนี้ซอยที่
เออซอยสามฝั่งโน้นนี่
ซอยที่สาม
สาม
ซอยสี่
นี้ซอยที่สาม ขายดินด้วยนะ ขายทุกอย่าง
ปุ๋ยคอก
อืม ปุ๋ยคอกก็มี
ต้นอ่ะถุงละยี่สิบบาทค่ะ
อืม อ่ะ กล่าวจบคลิปให้หน่อยค่ะ ช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ กด ซับสไครบ์และกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ถ่าย